ดดดด ตามแต่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวกลางแดดนะฮะกับโบซ่ามาแดกแวบ วันนี้ เราจะมาทำเมนู ไก่อบหม้อ เตรียมสถานที่เรียบร้อยนะครับ ไก่หมักเรียบร้อย ฟางเอามาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ ขุดหลุมเตรียมสถานที่เรียบร้อยนะครับ ก็ เดี๋ยวมารอดูกันว่า จะได้กินดีไหม <laughs> ไปชมกันครับ ตอนนี้เราได้ ทำการเอาไก่กลบลงไปในหลุมแล้ว นะครับ ฝังเรียบร้อยพร้อมที่จะ ฌาปนกิจไก่แล้ว ฝังไม่ให้ควันเข้านะครับ ไก่เราจะได้ไม่มีกลิ่นควันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ พร้อมแล้ว เหลือแต่เอาฟางมาใส่แล้วก็จุดนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วไก่อยู่ข้างในแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนทำเพราะว่า มือกล้องไม่ยอมตื่นฮะมือกล้องเมานะฮะ เลยได้ถ่ายเองทำเอง อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเอาฟางใส่ครับผม ใส่ฟางเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปคือ จุด <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกัน
นี่ค่อยเติมเฟืองเข้าไปเลยโอ้โหมาลุ้นมา ชมกันได้ว่ามันจะออกมาเป็นอะไรอ่ะ ใจ มา เบื้องนี้ฝีมืออาจารย์โบทเฮ็ดเนาะ ตีกลองห้องเพลงอยู่ที่ ห้างกินโซนของเชียงขวาง ผู้ใดอยากมาลิ้นมาม่วนก็มากันได้เด้อผู้น่ะโอ้โห เบิ่ง
ครับ จุดแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าจะได้กินดีไหม ครัวกลางแดด แดดจ้าเลย สุดยอด <laughs> เจอกัน
อ้าวพี่น้องอันนี้ได้เวลาเปิดแล้ว
ครับผม
มาว่ามันที่ออกมาเป็นยังไงหน้าตา อันนี้อาจารย์โบ๊ทกำลังเคลียร์ โอ้โห
สโลแกนอะไรครับ
ว่ามันจะสุกบ่
สโลแกนว่าไงครับ
พอดีไหมครับ อาจารย์โบ๊ทมั่นใจซ้ำใดว่ามันสิสุก
ฟางไล่ไก่ตัวเดียวครับผม
มั่นใจมั่นใจ
เบิ่งโอ้โห
จากประสบการณ์ที่บ่เคยเฮ็ดเลย มั่นใจครับ
ให้ตายเถอะ
จากประสบการณ์ที่บ่เคยเฮ็ด
ผมนี่อึ่งเลย ผมนี่อึ่งเลย อึ้งอึ้ง
นี่มาเปิดนำกัน มาลุ้นนำกันพี่น้อง ว่ามันสิออกมาเป็นแนวใด ว้าว
ก่อนจะเปิดเสร็จก็คนก็สุกก่อนครับผม
ว่าไก่จะยังอยู่ไหม
ดูดิมันจะไหม้หรือเปล่าครับ ไก่นี่พันธุ์ไซง่อนครับ
มา มา มากำลังเปิด อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้บอส เดี๋ยว เดี๋ยว
แต่ดำ แต่ดำ แต่ดำ
ยังบ่สุก
ยังครับยัง โห หม้อมันหนาเกินเว้ย
โอ้ ข้างในบ่ฮ้อนเลยว่ะ ไก่ไม่สุก สรุปไม่ได้กิน <laughs> ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่รับชมด้วยนะฮะ ครัวกลางแดด เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ
เอา
3,000 whoop hoos later.